เสนอข่าวโดย สำนักข่าว INN
นายกรัฐมนตรีประชุมคณะกรรมการนโยบายรัฐวิสาหกิจคาดพิจารณาเรื่องแผนฟื้นฟูขสมกค่ะจับตาเรื่องการแถลงข่าวของโฆษกสบค ความเคลื่อนไหวที่ทำเนียบรัฐบาลเช้าวันนี้ค่ะพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมได้เข้าปฏิบัติงานที่ตึกไทยคู่ฟ้าทำเนียบรัฐบาลตามปกติค่ะก่อนจะเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการนโยบายรัฐวิสาหกิจครั้งที่ สามทับสองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ตึกภักดินที่ตึกภักดีบดินทร์ทำเนียบรัฐบาลค่ะซึ่งคาดว่าจะเป็นการพิจารณาแผนฟื้นฟูขสมกที่มีสาระสำคัญก็คือหนึ่ง ลดภาระค่าครองชีพของประชาชน สอง เพื่อบรรเทาปัญหาการจราจรติดขัดและก็ลดมลภาวะนะคะ สาม ก็คือแก้ปัญหาการขาดทุนของขสมกอย่างยั่งยืนและไม่เป็นภาระต่อภาครัฐค่ะซึ่งเป้าหมายนะคะก็คือหากฟื้นฟูแผนฟื้นฟูฉบับปัจจุบันได้รับการพิจารณาอนุมัติในที่ประชุมก็จะทำให้ขสมกเดินหน้าลดต้นทุนจัดหารถใหม่ให้ขสมกและก็เอาประโยชน์ของประชาชนเป็นหลักค่ะคือต้องลดค่าโดยสารเหลือวันละสามสิบบาทขึ้นกี่เที่ยวกี่สายก็ได้ไม่จำกัดค่ะยกเลิกโครงการจัดซื้อรถโดยสารต้องตัดจากกระบวนการเพิ่มหนี้นะคะลดต้นทุนทุกประเภทต่อไปนี้ค่ะขสมกไม่ต้องลงทุนเองแล้วก็หันมาใช้โมเดลเดียวกับต่างประเทศนะคะที่มีการจัดจ้างเอกชนมาลงทุนจัดหารถเมล์ใช้พลังงานไฟฟ้าหรือ เอ็น จี วี เท่านั้นแล้วก็ไม่ก่อภาวะนะคะโดยเฉพาะเรื่องของฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ด้วยส่วนที่น่าสนใจวันนี้ค่ะเวลาประมาณ สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีก็นายแพทย์ทวีสินวิษณุโยธินโฆษกสบคก็จะมีการแถลงสถานการณ์ประจำวันเกี่ยวกับสถานการณ์โควิด สิบเก้า ค่ะต่อกันที่รองนายกรัฐมนตรีจุรินทร์ค่ะบอกว่าตอนนี้อนุญาตส่งออกไข่ไก่ได้แล้วนะคะแล้วก็ลดผลผลิตส่วนเกินวันละสามล้านฟองแต่ต้องจ่ายชดเชยผู้ส่งออกฟองละยี่สิบห้าสตางค์เป็นเวลาสี่เดือนค่ะนายจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์เปิดเผยถึงสถานการณ์การผลิตไข่ไก่ในตอนนี้นะคะบอกว่าไข่ไก่พ้นภาวะวิกฤตที่ไม่พอกับการบริโภคในประเทศจนต้องห้ามส่งออกไปในช่วงระยะเวลาหนึ่งแล้วค่ะโดยตอนนี้ไข่ไก่มีปริมาณเกินความต้องการบริโภคและก็เริ่มที่จะล้นตลาดซึ่งเป็นวงจรของสินค้าอุปโภคบริโภคโดยกระทรวงพาณิชย์ก็ได้ร่วมกับกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ในการอนุญาตให้ส่งออกไข่ไก่ได้ตามปกติแล้วซึ่งกระทรวงพาณิชย์ได้จัดเงินคณะกรรมการนโยบายและมาตรการช่วยเหลือเกษตรกรหรือคชกช่วยให้ผู้ส่งออกได้รับเงินช่วยเหลือฟองละยี่สิบห้าสตางค์เป็นเวลาสี่เดือนค่ะเริ่มตั้งแต่เดือนมิถุนายนถึงกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบสามถ้าหากไข่ไก่เริ่มขาดแคลนเพราะการส่งออกมากเกินไปก็จะหยุดมาตรการการช่วยเหลือเอาไว้ค่ะนอกจากนี้จะรณรงค์ให้ประชาชนช่วยกันบริโภคไข่ไก่ด้วยนะคะลดผลผลิตส่วนเกินโดยการผลิตไข่ไก่ทำได้ประมาณสี่สิบเอ็ดล้านฟองการบริโภคในประเทศวันละสามสิบแปดล้านฟองค่ะเหลือประมาณสามล้านฟองก็ต้องเร่งรัดส่งออกแล้วก็รณรงค์การบริโภคไข่ไก่ภายในประเทศให้มากขึ้นค่ะปิดท้ายกันที่ผอ.ก๊อฟค่ะยกมือไหว้ขึ้นศาลนัดพร้อมคดีชิงทองลพบุรีส่วนสื่อปักหลักติดตามสถานการณ์ ศาลได้เบิกตัวนายประสิทธิชัยเขาแก้วหรืออดีตผอ.กอล์ฟนะคะผอ.โรงเรียนประถมแห่งหนึ่งในจังหวัดสิงห์บุรีซึ่งเป็นจำเลยในความผิดฐานฆ่าผู้อื่นพรบอาวุธปืนและชิงทรัพย์ร้านทองออโรราในพื้นที่จังหวัดลพบุรีเมื่อช่วงเดือนมกราคมที่ผ่านมาค่ะจากเรือนจำพิเศษกรุงเทพมาที่ศาลอาญารัชดาเพื่อนัดสืบพยานโจทก์ประกอบคำรับสารภาพนะคะที่พนักงานอัยการคดีอาญาหกเป็นโจทยื่นฟ้องจากกรณีเมื่อวันที่ เก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ได้เกิดเหตุคนร้ายไปใช้อาวุธปืนบุกชิงทองนะคะที่ร้านทองภายในห้างสรรพสินค้าโรบินสันจังหวัดลพบุรีเป็นเหตุให้มีผู้เสียชีวิตสามรายค่ะต่อมาตำรวจก็สามารถสืบสวนติดตามจับกุมนายประสิทธิชัยขณะขับรถยนต์ไปโรงเรียนนะคะช่วงเช้าของวันที่ ยี่สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยชั้นต้นนะคะชั้นการสอบสวนนายประสิทธิชัยก็ให้การรับสารภาพตลอดข้อกล่าวหาค่ะจนกระทั่งอัยการมีคำสั่งฟ้องเมื่อวันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาโดยเมื่อมาถึงห้องควบคุมใต้ศาลอาญานะคะนายประสิทธิชัยก็มีสีหน้าเรียบเฉยค่ะยกมือไหว้เจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์รวมถึงสื่อมวลชนที่มาเฝ้าติดตามสถานการณ์ตลอดทางด้วยค่ะจบการเสนอข่าว สิบนาฬิกาห้านาทีค่ะ
เสนอข่าวโดย สำนักข่าว ไอ เอ็น เอ็น